HYUNDAI ELANTRA เปลี่ยนหน้าจอ Android หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ P1 Car Audio งานติดตั้งสามารถดู YouTube Google Map แบ่งครึ่งจอ เล่น Apple CarPlay นำทางและฟังเพลงอย่างสะดวกสบาย การใช้งานเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมมาอยู่กับตัวรถ HYUNDAI นะครับที่เรียกได้ว่าเรามีโอกาสเห็นได้บ้างนะครับตามท้องถนนเป็นรถรุ่นที่เฉพาะมากๆ ซึ่งสำหรับเรานะครับทาง P1 Car Audio เนี่ยก็เคยมีโอกาสติดตั้งตัวจอ Android เข้ากับตัวรถรุ่นนี้ ไปแล้วหลากหลายสเปคเลย แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสเปคที่ส่วนใหญ่เขาติดกันเนี่ยก็จะเป็นตัว L9 ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความเร็วแล้วก็เป็นสเปคที่สูงมากๆนั่นเอง ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับเรามาติดตัวจอ Android สเปคกลางนะครับตัว L7 Series RAM 4 ROM 128 นะครับเข้ากับตัวรถ HYUNDAI ELANTRA ตัวนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับในตัวชุดการติดตั้งชุดนี้นะครับก็มีตัวหน้าจอนะครับขนาด 9 นิ้ว มีกล้องบันทึกหน้า กล้องมองหลังที่สามารถทำงานได้ และที่สำคัญเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และเล่นแอปต่างๆ บนหน้าจอได้นะครับ ซึ่งสำหรับบอกตามตรงเลยนะครับ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยในประเทศไทยนะครับเหมือนจะมีแค่เราเจ้าเดียวเลยที่สามารถติดตั้งนะครับในส่วนของตัวจอ Android นะครับแล้วก็ชุดเครื่องเสียงรถยนต์เข้ากับตัวรถ HYUNDAI ELANTRA ได้ ใครมีรถ HYUNDAI ELANTRA แบบนี้นะครับอยากติดตั้งตัวเครื่องเสียงรถยนต์เชิญได้ที่ P1 Car Audio เลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวจอ Android L7 Series ตัวนี้ติดตั้งกับตัว HYUNDAI คันนี้ไปแล้ว การใช้งานเป็นยังไง งานติดตั้งเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในตอนนี้นะครับตัวรถ HYUNDAI ELANTRA นะครับในตัวนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนนะครับตัวหน้าจอให้กลายเป็นหน้าจอ Android ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่า P1 Car Audio ของเราและแบรนด์ MICHIGA เนี่ยเคยเปลี่ยนกับรถรุ่นนี้ไปแล้วหลายสิบคันเลยนะครับ ซึ่งสำหรับในตัวนี้นะครับเป็นจอ Android ที่เป็นสเปค L7 L7 ตัวนี้เนี่ยเป็นสเปคกลางนะครับ ถือว่าเร็วแบบก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แต่จริงๆก็ขอโมว่ามีตัวที่อาจจะเร็วกว่านี้นิดนึงนะครับสำหรับในตัวนี้เนี่ย เราสามารถใช้งานในตัวของ YouTube ได้นะครับอลองดูกันสักหน่อย
ไม่ว่าจะต้องผ่านการเซ็ตไปหลายครั้ง ไม่ว่าจะโดนความร้อนแค่ไหน
เนี่ยข้ามโฆษณาได้นะครับจากตรงนี้ จอ Android เนี่ยการเล่นแอปต่างๆ ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับ นี่ครับเล่นคลิปแบบนี้ได้ กดดูคลิปอื่นๆได้นะครับจากตัว YouTube แบบนี้ เราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้กับตัวเครื่องหรือว่าใส่ซิมได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือตัว YouTube ยังมีแอปอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับที่เราลงมาให้ Look TV ตัวนี้คือแอปดูทีวีออนไลน์ Play Store ตรงนี้นะครับ โหลดแอปเพิ่มเติมได้ไปล็อกอินตัว Gmail ก่อนเลยครับ ในส่วนอื่นๆนะครับ ยังมีตัว Google Map นี้นะครับ คือการนำทางนั่นเอง ลงชื่อตัว Gmail ได้นะครับ แต่สำหรับครั้งแรกนี้ผมกดข้ามก่อนละกัน สามารถพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้นะครับ จากปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับ และที่สำคัญเลยสามารถสั่งการด้วยเสียงได้จากตรงไมโครโฟนตรงนี้ลองดูกันสักหน่อย Central World Central World แบบวินาทีต่อวินาทีแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ กดเส้นทางแบบนี้ครับ ถ้าเราไม่ได้ล็อกอินตัว Gmail เนี่ย จะต้องกดตำแหน่งของคุณแบบนี้ก่อนนะครับ เริ่มนำทางกันเลย แบบกดเริ่มตรงนี้เลยครับ รับทราบ เราสามารถโหลดแอปอื่นๆมาใช้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็น RAM 4
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว 87 ซอยจันทรา
ปิดเสียงของตัว Assistant จากตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น RAM 4 ROM 128 นะครับ CPU 8 Core แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยยังเป็น Android เวอร์ชัน10 อยู่นะครับ ตัวนี้คือข้อมูลการนำทางนะครับ เวลาระยะทางและเวลาที่เราจะเดินทางไปถึง Central World นั่นเอง หยุดการนำทางจากตรงกากบาทได้ เปิดเสียงของตัว Assistant จากตรงนี้ได้นะครับ นี่ จะใช้เวลาในการประมวลผลสักครู่นึงนะครับ สามารถเปิด2หน้าจอได้นะครับ ตัวนี้กดสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย นี่เราเคยเปิดแอปไว้เต็มเลยนะครับ ปิดบ้างก็ได้นะครับ นี่กากบาทออก กากบาทออก เพื่อล้างตัวแรมนะครับ แบ่ง2หน้าจอนะครับ กดค้างแบบนี้ เอามาลากมาวางไว้แบบนี้เลย จอเต็มแบบนี้ได้นะครับ ดู YouTube พร้อมกับนำทางได้เลย ลดเสียงได้แบบนี้นะครับ อยากให้ YouTube เต็มจอกดกลางแล้วลากไปทางซ้าย อยากให้ Google Map เต็มจอกดกลางแล้วเลื่อนไปทางขวา YouTube เต็มจอแบบนี้เลย เอาดูกันหลายๆมุมกัน กรอบแล้วนี่นะครับ จะเปลี่ยนจากตรงนี้เลย ดำๆตรงนี้นะครับ เปลี่ยนขึ้นมาถึงตรงนี้เลยครับ เป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยคือการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวแอปต่างๆ ลองดูลุกทีวีกันหน่อยละกัน นี่คือลองเล่นแอปกันหลากหลายแล้วนะครับ แอปที่เราลงมาให้เบื้องต้น ทุกท่านไปลง Disney Hotstar นะครับ ไปลงในส่วนของตัวแอป TikTok และแอปอื่นๆได้อีกเพียบเลยครับ เป็นช่องนี้นะครับ กดปุ๊บ นี่ขึ้นอยู่กับตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เราเชื่อมต่อ ช่องอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับ อย่างช่อง 7 ไม่ต้องไปซื้อทีวีดิจิตอลมาติดเลยนะครับ นี่คือดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตเลย เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตให้ตัวเครื่องก็ถือว่าโอเคแล้วละครับ นี่คือการใช้งานแอปต่างๆนะครับในตัว L7 Series MICHIGA ติดตั้งกับ HYUNDAI ELANTRA บอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยจอ Android ต้อง MICHIGA และ P1 Car Audio เท่านั้นเลยแหละครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับตัวโทรศัพท์ iPhone SE นะครับ การที่ตัวโทรศัพท์เนี่ยเชื่อมต่อผ่านสายชาร์จ เข้ากับตัวหน้าจอแบบนี้เนี่ยนี่เรียกว่า Apple CarPlay นั่นเองสำหรับ Apple CarPlay เนี่ยนะครับเป็นการที่เราทำการเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์ในระบบ iOS นะครับเข้ากับตัวหน้าจอ Android ตัวนี้เป็นระบบหน้าตาเมนูแบบนี้เลยครับ Apple CarPlay เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ตัวหน้าจอจาก MICHIGA ในหลาย ๆ สเปคนะครับมีความโดดเด่นนะครับแล้วก็ดูเจ๋งกว่าในจอ Android ในหลาย ๆ รุ่นที่เป็นสเปคเริ่มต้นจากแบรนด์อื่น ๆ นั่นเองครับ ส่วนแรกกันเลยดีกว่าฟังเพลงนะครับ เราสามารถฟังเพลงได้จากตรง Spotify แบบนี้เลย นี่ครับ กดเป็น playlist แบบนี้ได้นะครับลองฟังเสียงกันสักหน่อยแล้วกัน กดค้างตรงปุ่มข้ามเพลงได้นะครับ เพื่อเร่งเพลงดูฮะ เวลาจะเร่งแบบนี้เลยครับ กดหนึ่งครั้งเพื่อข้ามเพลงแบบนี้ ไปที่คิวนะครับ เพื่อดูเพลงต่อๆไปได้ ภาพจำจากบ๊อบปองกูลแบบนี้เลยนะครับ Spotify ยังมี playlist อื่นๆอีกมากมาย เมื่อเราเล่นเพลงแบบนี้นะครับ เราออกมาที่หน้าเมนูเนี่ย เพลงยังอยู่ด้วย ทางซ้ายสุดคือการทำงานรวมนะครับ นี่คือแผนที่จาก Google Map นะครับ นี่คือเพลงจากตัว Spotify อ่ะ Google Map ตัวนี้สั่งการด้วยเสียงได้เหมือนเดิมเลยลองดู สยามพารากอน ผมสั่งว่าสยามพารากอนไปเพียงครั้งเดียวนะครับ มีข้อมูลการเดินทางตรงนี้ ระยะเวลาในการเดินทางเวลาที่เราจะเดินทางไปถึงและระยะทางนั่นเองครับ นี่เลยกลับมาที่หน้าทำงานรวมได้ฟังเพลงต่อได้เลยครับ Spotify นะครับ และแอปฟังเพลงเนี่ยยังใช้ได้อีกหลายแอปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Music แบบนี้ Spotify เมื่อสักครู่นะครับ Joox นะครับ YouTube Music สำหรับชาว YouTube Premium และสำหรับใครใช้ Tidal นะครับ ก็สามารถเล่นได้ด้วยเช่นกันเลย แอปแผนที่นะครับ มี Google Map แล้วก็ยังมีตัว Apple Map แบบนี้ด้วยนะครับ นี่คือการทำงานนะครับ ยังมีโทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์ตรงนี้เนี่ยข้อมูลต่างๆนะครับ เป็นการอ้างอิงมาจากตัว โทรศัพท์ iPhone SE เครื่องเมื่อสักครู่นั่นเอง กดเบอร์โทรที่หน้าจอแบบนี้ได้ นี่แบบนี้เลยครับ Apple CarPlay เนี่ยเป็นการใช้งานนะครับแบบเร่งรัดนะครับ การที่เราขึ้นรถปุ๊บอยากจะใช้งานพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงและนำทางแบบเร่งด่วนเนี่ย Apple CarPlay ถือว่าตอบโจทย์ แต่ถ้าสำหรับตอนไหนนะครับ อยากจะทำการดูหนังนะครับ หรือว่าดู YouTube และคลิปต่างๆนะครับ ซีรีส์จาก Netflix เนี่ยค่อยออกมาที่หน้าเมนูกด Home ตรงนี้เลยครับ นี่เลยก็ไปเล่นที่แอปได้เลยนะครับ ถ้าอยากกลับไปที่ Google Map จากตัว Apple CarPlay ต่างๆนะครับ กด Phone Link ตรงนี้ ครับและสำหรับใครนะครับที่มีตัวรถ HYUNDAI ELANTRA แบบนี้นะครับ หรือว่าอยู่ในคลับนะครับของ HYUNDAI ELANTRA หรือว่า ELANTRA Thailand เนี่ยก็สามารถนะครับมาลองเล่นตัวจอ Android หลากหลายสเปคได้นะครับ ที่ P1 Car Audio ของเราลาดพร้าว 87 ตรงข้ามกับเซเว่นแยก 1 นะครับ หรือว่ามาลองพูดคุยกับทางเรากันก่อนได้นะครับ เกี่ยวกับงานติดตั้งแล้วก็เข้ามารับคำปรึกษาจากทางเรากันก่อนได้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง เกี่ยวกับระบบเดิมของรถนะครับ ทั้ง control พวงมาลัย กล้องมองหลังเดิม หรือว่ารถคันไหนที่ยังไม่มีกล้องมองหลังเนี่ย ก็ติดตั้งขึ้นไปเพิ่มเติมได้ ไม่มีค่าติดตั้งเพิ่มเติมเลยแหละครับ ซึ่งสามารถ add ไลน์มาหาเรานะครับ ได้ที่ ID Line @PONE นะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในวิดีโอในชุดนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P1 Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ HYUNDAI ELANTRA ซึ่งติดตั้งตัวจอ Android สเปคกลางจาก MICHIGA L7 Series เข้าไป และไปติดตามกันนะครับ ว่าในคลิปต่อๆไปผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ